Oh. My. กรุนาลงที่สถานีถัดไปขอพายดึงความไม่สะดวกแอพพลิเคชั่นที่ YouTuber s r u p t i n g c e n t e This train will not stop at the next station Please align at the next station to return เกียร์เข้าใจก่อนเองนะที่สถานีต่อไปวัดพระศรีมหาธาตุผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายส,ายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station, Waprasimo Mahatha, is a change with green lines. 你好。<Amen. S 2> 我们是人民的公仆，人 ምን እንደ እና